เข้าสู่ช่อง T.THITIKAN นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำ vlog อะไรนะ การแสดงวันสุนทรภู่นะคะ ซึ่งวันนี้เรารับบทเป็นน้องปลานะคะ พี่ผู้จัดการคะจะดูปลาให้หน่อยค่ะ
ดูปลา
นี่ดูนะคะมันแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ยส่องกระจกได้ไหม
แบบนี้นะคะก็อันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยพัง แล้วอันนี้
อุ้ยค่ะ
และอันนี้
ตากูจะหลุด
และอันนี้ก็คือคนที่เล่นเป็นปลากับเรา ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ โดยเราจะยกหน้าที่ให้ผู้จัดการของเราเป็นคนถ่ายนะคะ แล้วเดี๋ยวว่าไปเจอกันอีกทีตอนแสดงนะคะบ๊ายบาย ไปแสดงแล้วนะคะ
อ๋อไปแสดงแล้วค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผู้จัดการของเรา
สวัสดีค่ะเป็นผู้จัดการ
เนี่ย สวยสวยไหมคะผู้จัดการ
สวยสวยมากเลยค่ะ
สวยเหมือนยังไม่แต่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
เออ เรามีน้องเอื้อยมาด้วยเย้ แล้วคือตอนนี้แบบว่า คืออันนั้นคือสมาชิกของเรา เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดู เฮ้ยทำอะไรอ่ะ กูถ่าย vlog อยู่เนี่ย อันนี้เป็นอันนี้เลย
ถ่ายกล้องหลังเหรอ
ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่ เอาหมุนใหม่ อันนี้คือเป็นอะไรคะ
เป็นกินรีค่ะ
อ๋อเป็นกินรีโอเคค่ะ อ้าวพี่เล่นเป็นอะไรคะ
สี่กุมารค่ะ
เฮ้ยพี่ล่ะคะ
เป็นภูเขาค่ะ
เฮ้ยสัมภาษณ์หน่อยค่ะ อันนี้เล่นเป็นอะไรคะ
ให้ทายค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะ
สีเหลืองแบบนี้ มี prop แบบนี้
เป็นตัวอะไรอ่ะ
ปลาค่ะ
อุ้ย
เป็ดค่ะ เป็ดเล่นเป็นเป็ดค่ะวันนี้
มันได้ไหมวะเออได้อยู่หรอ
ได้ อันนี้เอาไปลงเหรอ
แล้วพี่ล่ะคะ
ให้ทายค่ะ หน้าตาดูเป็นคนดีไหมคะ
อุ้ย ยังไงคะคิดเป็นคนดีไหมคะ
โอ้ คนดีค่ะ ไม่เล่นดีกว่า
อะไรวะ
ไม่เล่นดีกว่ากะจะเล่นไม่เอาดีกว่า
เป็นแม่คนดีค่ะ
เป็นแม่คนดี
คือตอนนี้ทุกคนแต่งหน้ามาหน้าหยีหมดแล้วค่ะ
หน้าหยีไปหมดแล้ว ยังไม่ได้เข้าหอประชุมเลยค่ะอากาศแบบ
ใช่แล้วพี่เล่นเป็นอะไรคะเฮ้ยมีต้นไม้แบบนี้
ก้อนเมฆค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ก้อนเมฆค่ะ ก้อนเมฆสีเขียวค่ะ
เฮ้ยคือเราไม่รีบไปนะคะคือตอนนี้เพื่อนหายไปหมดแล้วรอเพื่อนเปลี่ยนเสื้อผ้า
บอกว่าไง ถือความ
แล้วคือ
โอ้
ดูค่ะ
แต่ผมไม่ผิด
พังแล้วนะคะ และตอนนี้เราให้ผู้จัดการเรา
ไม่ได้ถือความ มันจะหักดูสภาพอ๋อ
มาถ่ายคลิปช่วยหน่อย
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
ทำไมถึงไง
เดี๋ยวเราจะแบบว่าเราจะเข้าหอประชุมแล้ว
อ๋อเผื่อมันโดนเนาะเราอย่าถือหาง spoil เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นไรไม่รู้เลยว่าเป็นไรเนี่ยงง
เราไม่เล่นเป็นอะไรเลยค่ะ
เราไม่ได้เป็นไรค่ะ
เรายืมของเพื่อนมาใส่
เราแต่งตัว จะไปปฏิบัติธรรม
ใช่
เราบรรลุธรรมแล้ว
แต่ตอนนี้อ่ะคือมันต้องมีแบบว่าเป็นกลุ่มไหมใช่
อันนี้เป็นแก้เคล็ดเฉยๆแบบว่าเป็นแก้เคล็ด
อันนี้เป็นกลุ่มปลาอีกชนิดหนึ่งของเราก็เป็นปลาอีกชนิดหนึ่ง
ปลา ปลาปลาปลาไอ้แก่ฟันเหลืองนะคะ
อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่สวยมากเลย คนวาดนี่ดีมากเลยนะคะ ตากล้องของเราคือคนวาดรูปนี้เดี๋ยวอวยค่ะ
สรุปลงไปก่อนห้องอื่นๆ เราลงไปเร็วมาก มองไม่เห็นตา
อันนี้ก็คือสมาชิกร่วมนะคะนี่ค่ะ
ทำตายังไง ส่องกระจกได้นะ
อันนี้ก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็ผู้จัดการส่วนตัวนะคะแล้วคนที่เป็นตากล้องก็เป็นผู้จัดการส่วนตัว
อ่า หลายคนมากเลย อ่า เพื่อนบอกว่าเอาไปฟันต้นไม้นะ
นี่ เพื่อนเราคือแบบว่าเปลี่ยนชุดแล้ว
เอาด้ามไปนั้นด้วยเหรอ
อันนี้ผู้จัดการส่วนตัวส่วนตัวเลย
ว่านี่ไงเพื่อนเขาก็ใส่ เปล่ายาง
ไม่
เปล่ายางค่ะ
นี่คือเป็นใครอันนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ต้มมากเดี๋ยวเจอผ้าถุงเราเดี๋ยวเจอผ้าถุงเรา เพื่อนบอกว่าอะไรรีบมา เพื่อนบอกรีบไปไปค่ะวิ่ง
วิ่งค่ะ
หรอวิ่ง
ใช่เพื่อนบอกรีบไป ไปเจอกันที่หอประชุม ตอนนี้คือเรามาถึงหน้าหอประชุมแล้วค่ะแล้วดูคนค่ะ แล้วเราไปหาเพื่อนเรากันไปค่ะ
กล้องบัวมาก
ตามมาตามมาตามมา ตามมาค่ะตามมาค่ะตาเกิลตามมาตามมา เร็วๆตาเกิลวิ่ง เราเจอเป้าหมายที่จะให้สัมภาษณ์ สัมภาษณ์หน่อยเล่นเป็นไร
เป็นพ่อ
เล่นเป็นพ่อ ไปพอแล้ว สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ทรงจุกครับ
อุ้ย พี่เล่นเป็นอะไรคะ
สี่กุมารหักก้าตีคาถาจักสัง
เฮ้ยเราเล่นกันไปเลย อุ้ยเราเจอคนคนหนึ่งที่แบบแต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนอัน ถ่ายไปค่ะถ่ายไปค่ะตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากัน ไปสัมภาษณ์กับ ส้ม ส้ม อันนี้สัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อย อันนี้คือเล่นเป็นอะไรคะ
เทวดาครับ
นี่แล้วทำไมถึงใส่แว่นนะ
ปกปิดใบหน้าครับ
ไปแล้วค่ะตอนนี้เราสัมภาษณ์ครบทุกตัวละครแล้วบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปเจอกันตอนแสดง พิมพ์เทสเธอมากเลยนะพิมพ์ อะไรอ่ะ ไม่ก็พูดแล้วไงพี่โห พิมพ์ต้องมาแล้วพิมพ์
ลำนี้ลำนี้
<laughs> คืออะไร คุณแม่ ร้านนั้นก็เพื่อนมาเรียกนุ่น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  ถ่ายวอล์ก ทีรัตทีรัต ใครวะกระตุ้น แล้วก็มีเพื่อนอยู่ตรงนี้
ด้วยผลแห่งความดีของคณิษฐาและกุมาร เทวดาจึงบันดาล มรคืนกลายเป็นต้นโพทอง เพื่อให้สองแม่ลูกได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง
อะไรอะไรก็เกิดขึ้น ก็ตอนนี้เราวาร์ปกลับขึ้นมาอยู่บนห้องแล้วนะคะทุกคนแล้วซึ่งแบบเราจะกลับบ้านแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งไปค่ะ ย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น